คาดหวังร่วมกัน ว่าแค่แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ ผมมาเที่ยวตั้งแต่นั้นวันนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้ว เราช่วยกันเสนอวิธีการบริหารจัดการเสนอว่าภูมิทัศน์เหล่านี้มันควรจะเป็นยังไงแล้วจะถ่ายโอนหลักการบริหารจัดการให้เป็นของชุมชน คอยประธานบริหารจัดการนะไม่ใช่ ผมจะคอยส่งเสริมตั้งขึ้นมาสักคนหนึ่งเป็นประธานผู้ประกอบการ ยินดีที่จะรับบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นหลักการมากกว่านั้น นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่อยู่ที่นี้
กินเหล้า นั่งกินเหล้าแต่เมื่อทางชลประทานกับ อบต.ตกลงกันได้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะนำความเจริญให้มา กับตำบลเขาพระนะครับไปนะครับมันจะมีงบเหลือจ่ายเราอาจจะได้ทำในปีนี้เลยนะครับก็จะอ่านไหนที่ แต่ครั้นี้มัน
ต่อเนี่ยก็จะใช้ลักษณะนี้เหมือนกัน ตอนนี้ถ่ายโอนเป็นขององค์การบริหารจังหวัดแล้ว และอนาคตไม่นานที่ใกล้ชิดรับฟังปัญหากับพี่น้องทุกเรื่องด้วย เพราะผมสะท้อนทุกเรื่อง
เข้าไปเที่ยวเนี่ยเราให้เข้านะ แต่ตอนนี้จะให้เข้าได้ครับไม่มีปัญหาแต่เราไม่ให้รถยนต์เข้า
ใช่ค่ะที่มีปัญหาก็คือไม่ให้รถยนต์เข้าก็เลยไม่มีคนมาเที่ยวค่ะ
ตอนนี้ ในตอนนี้รถยนต์ที่เราวางไว้คือในอนาคตก็เหมือนกันเราก็คงไม่ให้รถยนต์เข้าแต่เราจะให้รถยนต์เนี่ยไปจอดด้านท้ายเพราะเราทำที่จอดไว้ทั้งหมดนะฮะด้านท้ายคืออย่างเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ตรงห้วยปรือเราเนี่ย คุณอยากจะเห็นภาพยังไง ในเชิงของเศรษฐกิจชุมชน ในเชิงของความปลอดภัยชุมชน
อย่างนี้ผมนำเรียนนะ เดี๋ยวมันจะมีเพียงตรงนี้ผมเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมชลประทาน คือในเรื่องของ ดำเนินอันนี้คืออ่างเก็บน้ำขนาดกลางขนาดใหญ่ของขุนด่าน ทางกรมจริงๆแล้วเราขุนด่านเหมือนกันก็ต้องมีขออุทยานเราดูเฉพาะในเรื่องน้ำอย่างเดียวขอบเขตน้ำอย่างเดียว อยู่ที่35มันทำมาตั้งแต่สมัยท่านผู้ว่าจ
นี่นะครับ มาร่างกฎกติกากัน แล้วก็ไปเสนอดูว่าอันนี้ได้ไม่ได้ใช่ไหม หรือถ้ามันขัดแย้งจริงๆเอาที่ไม่ได้ขึ้นไม่ได้นะไปจอดข้างล่าง
นะขอบคุณมากขอบคุณครับ